ต้องบอกว่าล่าสุด ต่ายชุติมา นั้นก็ได้ขอชี้แจงหลังทัวร์ลงโพสต์ภาพแต่งงานตอน ทิมพิธา อิโมจิเหมือนเบะปาก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ต่ายชุติมา อดีตภรรยา ทิมพิธา นั้นได้แชร์โพสต์เก่าในอดีตที่ หนุ่มทิมพิธา เป็นคนโพสต์ภาพของเธอในชุดแต่งงาน พร้อมระบุข้อความว่า พบรักเข้ากับนางฟ้า ซึ่งเธอนั้นได้แชร์โพสต์ พร้อมแนบข้อความว่า อุ้ย และอีโมจิแสยะยิ้ม แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนว่าเอ๊ะ หรือเป็นอีโมจิเบะปากกันแน่ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย ว่าอีโมจิเบะปากมันยังไงไงอยู่นะ อย่ากลับมาเคียงข้าง ในวันที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเลยค่ะ มันไม่ใช่อีโมจิเบะปากกันนะสาว เบะปากอะอันนี้ เราเรียกอีโมจิทำหน้าโชว์เหนือ และล่าสุด ต่ายชุติมา นั้นก็ได้ขอชี้แจงหลังทัวร์ลงโพสต์ภาพแต่งงานตอน ทิมพิธา อีโมจิเหมือนเบะปาก ซึ่งเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่า ชี้แจงอีโมจินาจาสงสัยโพสต์ตัวเล็กไป โดยเธอยืนยันว่าไม่ใช่การเบะปาก แต่เป็นสติกเกอร์หัวเราะเบาๆนั่นเอง